และสำหรับโชว์ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดของนักร้องที่กำลังมาแรงมากๆในตอนนี้ ซึ่งต้องบอกเลยว่าดิฉันเองก็เป็นหนึ่งในมัมหมี่ของเขาเหมือนกัน
เดี๋ยวนะครับผม คือยังไงครับ อธิบายนิดนึง
ก็แบบว่า น่ารัก น่าเอ็นดู
เฮ้ย
อยากดูแล อยากเก็บไปเลี้ยงอะไรแบบนี้
มึงโอเคใช่ไหมเนี่ย
ขนาดนั้นเลยนะครับใครก็ได้ขอหมอนให้พิธีกรหญิงผมจิกนิด
แม็ก
นี่มึงไหวใช่ปะ
นึงนะฮะ ซึ่งสำหรับศิลปินคนนี้นะครับ แจ้งเกิดจากการเป็นนักร้องนำของวง Favorite L วงอินดี้ที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยฟังเพลงของเขากันมานะครับ แต่ว่าหลังจากที่สมาชิกวงเนี่ยแยกย้ายกันไปตามเส้นทางของตัวเอง เขาก็กลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในฐานะศิลปินเดี่ยวที่มีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องมากๆเลย และตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าทุกคนน่าจะพร้อมแล้วนะครับ
พี่กวีคะ standby ค่ะ
โอเคพร้อมครับ
เราไปฟังกันเลยครับกับเพลง You Are So Beautiful กับบทกว
กับบทกวี
ี
ทุกครั้งที่เคยหมดหวังมีเธอข้างฉันไม่ห่าง ทุกครั้งที่เคยอ้างว้างเหมือนหมดสิ้นแล้วทุกอย่าง ทุกครั้งที่ความฝันดูเลือนลาง แค่เธอยังข้างฉัน ก็ทำให้อุ่นใจ รู้ไหมว่ารักของเธอส่องแสงงดงามทำให้ฉันเห็นหนทาง ให้ก้าวต่อไปอยากให้รู้ You're so beautiful ผ่านเรื่องร้ายๆได้เพราะเธออยากให้รู้ You stay so beautiful จะยังรักเธอเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ขอบคุณมากครับน่ารักจังเลย <laughs> น่ารักมากเลยครับ โอ้ขอบคุณครับอะไรครับเนี่ย โอ้ขอบคุณนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ
พี่ขอให้ศิลปินได้พักก่อนนะ
บ๊ายบายครับไว้เจอกันนะครับดูแลตัวเองด้วยนะ
ยิ้มเหี้ยอะไรเนี่ยมึงเป็นไร
ก็กูไม่เคยคิดนี่หว่า ว่าวันหนึ่งกูจะมาถึงตรงนี้ได้
เฮ้ยทางนี้ จะไปไหนล่ะ
อืม
อ่ะมึงก็เปิดดี มึงเห็นมือกูไหมเนี่ยยืนบื้อทำไมล่ะ
เออเออโอเคโอเค เฮ้ย ห้องใครวะเนี่ย เอ้ย ห้องกูนี่หว่า
กูว่าไปหมดแล้วสมองสมองมึงอะ จริง
เจ๋งเนาะ